วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับผมอย่างสวยเลยครับผมของค่ายยุโรปนะครับผมคันนี้เลยเป็น MERCEDES BENZ นะครับผม สองห้าศูนย์ GLC นะครับผมคันนี้สวยงามมากเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับผมแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็น All Wheel Drive นั่นเองนะครับผมอ่ะบอกก่อนนะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับผมส่วนราคาค่าตัวนะครับผมตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์รับรถไปใช้ได้เลยนะครับหรือซื้อสดนะครับผมรับเล่มพร้อมรถไปได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพาไปชมภายนอกภายในของเจ้า MERCEDES BENZ สองห้าศูนย์ GLC คันนี้นะครับผมจะสวยงามอย่างไรบ้างตามผมไปเลยครับผมเชิญเลย ครับผมเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะครับผมของเจ้า MERCEDES BENZ สองห้าศูนย์ GLC คันนี้นะครับผมสีขาวสวยงามมากครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยครับผมหน้าเต็ม สี่สิบ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ล้อแม็กเดิมๆนะครับผมคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาบันไดข้างด้วยนะครับผมนี่สวยๆเลยครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับผมเป็น แอล อี ดี นะครับผมโอ้ชุดสเกิร์ตท้ายสวยงามมากครับผมมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ หก จุดเลยทีเดียวนะครับผมสวยงามมากเลยครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับคันนี้ เปิดตัวในห้างนะครับผมก็น่าจะประมาณสามล้าน นิดๆนะครับผมคันนี้นะ แต่เราตอนนี้เราขายถูกมากครับไปดูท้ายคลิปได้เลยอ่ะเริ่มจากไฟหน้าครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ให้ด้านหน้าสอง สี่ หก หก จุดเหมือนกันนะครับผมคันนี้แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากระจังหน้าสีสวยนะครับผมนี่ครับสีโครเมียมแล้วก็ตัดด้วยโลโก้ที่สีดำ แล้วก็เป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะครับผมสีสวยๆเลย รังผึ้งสวยๆครับผมสเกิร์ตหน้าเดิมๆนะครับผมจากโรงงานเลย นี่รถคันนี้ไม่เคยชนหนักนะครับผมแค่นิดๆหน่อยๆครับผมคันนี้ไม่เคยจมน้ำนะครับผมแล้วก็ เดิมๆครับนี่ อันนี้ก็คือเนื้อสีครับเราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยอ่ะมาดูภาษีครับหมด ยี่สิบห้ากันยาหกเก้านะครับผมอ่านี่ครับอ่ะมาดูแม็กและยางครับโอ้โหตัวนี้ก็คือไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับผมใช้ยางตัวนี้ก็คือจบเลยครับผมโยโกฮาม่านะครับผมคันนี้ อ่าสามห้าห้าสี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบนะครับผมอันนี้ นี่ครับดอกยางหนามากครับน่าใช้สุดๆเลยสำหรับเจ้า MERCEDES BENZ คันนี้นะครับนี่ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผมว่าก็มาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานนะ มือจับนะครับผมเป็นโครเมียมแล้วก็ตัดด้วยสี สีขาวครับผมสีเดียวกับตัวรถเลยนี่โอ้โหภายในสวยมากเลย อยากให้ดูภายในสวยครับสีดำนะครับผมคุมโทนสีดำโอ้โหเท่มากแล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมวันนี้แล้วตรงนี้ก็จะมีที่ปรับเบาะไฟฟ้าขึ้นลงนะครับผมตรงอ่า ตรงที่ขาเรานั่นเองครับผม นี่ครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับผมมีไฟเลี้ยวอยู่แล้วนะและตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น Memory Seat นะครับผมปรับได้ครับผมสามตำแหน่งเลยสำหรับคนนั่งข้างๆด้วยนะครับตอนนี้ก็เลื่อนเบาะได้ตรงนี้นะครับผมมาเลื่อนตรงนี้นะเบาะ ครับนี่ครับ มาดูด้านหลังนะครับผม อ่าด้านหลังครับนี่สวยๆเลยคันนี้มีสลูปด้วยนะครับผมมีสลูปให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีแอร์หลังพร้อมเลยครับ นี่ก็คือถ้าใครที่ชอบเบนซ์นะครับผมสีขาวๆเป็นตัวคล้ายๆตัวยกสูงยิ่งโอ้โหแบบสวยงามมากเลยนี่มีม่านด้วยนะครับผมดึงขึ้นดึงลงได้ด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลังครับผมด้านหลังก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับผมนี่ครับ C จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดีเซลนะครับผมคันนี้นี่ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับผมนี่ เป็นไฟฟ้านะครับผมไฟท้ายประตูไฟฟ้า ด้านท้ายนะครับนี่ครับอันนี้ก็คือพับเบาะได้นะครับผมปรับราบได้วางคงวางของได้ได้หมดเลยนะครับผมสำหรับ เจ้าเบนซ์คันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับผมว่าเลขไมล์คันนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้วครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับผมเลขไมล์คันนี้ วิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน กว่ากิโลครับผมโอ้โหถือว่าไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมหน้าจอคอนโซลแล้วก็ตัวนี้สามารถควบคุมหน้าจอคอนโซลได้นะครับผมตรงนี้หน้าจอหลักเลยครับแอร์แอร์สวยๆเลยครับผมนี่เท่มาก นี่ครับมี paddle shift ให้เรียบร้อยนะครับผม cruise control option ของแบรนด์ยุโรปค่อนข้างจะครบอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครที่สนใจนะครับผมรถแบรนด์ยุโรปแบบนี้นะครับผมก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดผมได้เลยนะครับผมว่าชอบก็มาทดลองขับกันได้นะครับผมที่มินบุรีนะครับโอเคครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมท้ายคลิปผมมีรายละเอียดราคาการผ่อนดาวของเจ้า Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดีเซลคันนี้ด้วยครับผมโอเคครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ